ข้าวเช้าค่ะเฮ็ดงานอยู่บ้านค่ะมื้อนี้แต่ว่าเป็นวันหยุดล่ะค่ะเขาให้หยุดตรุษจีนแต่ว่าเราก็เอางานมาเฮ็ดนำนะคะเนาะไปกินกาแฟกันค่ะโอ๊ยแซ่บค่ะกาแฟขนมปังอันนี้ไหมคะแซ่บๆเป็นจูลี่พีนัทบัตเตอร์ซื้อมากินนะคะแซ่บหลายยายนันมักๆเนี่ยค่ะเนยถั่วค่ะมื้อนี้วันหยุดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้วันหยุดเป็นวันตรุษจีนเนาะค่ะบ่ได้ไปเฮ็ดงานค่ะแต่ว่าก็หอบอุปกรณ์การทำงานมาเฮ็ดงานอยู่บ้านคือเก่าค่ะเพราะว่างานกำลังเร่งนะคะอันนี้สำหรับอีกตัวไอ้โน้ตบุ๊กตัวนี้สำหรับ YouTube เด้อค่ะโน้ตบุ๊กตัวนี้สำหรับทำงานยายนันทำบัญชีนะคะอยู่ในช่วงหน้างบแต่งงบของปีที่แล้วเรียบร้อยแล้วส่งเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังทำงบของเดือนมกราหกสี่บริษัทเราปิดเดือนต่อเดือนเลยค่ะไม่รอปิดทีเดียวทั้งปีนะคะค่ะขนาดค่ะขยันคักบ่ค่ะยายนันจังไดยายนันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนันได้เด้อค่ะเด้อ Subscribe ก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะเบิ่งคลิปจักหน่อยสักก่อนแหน่จังค่อยกดนะคะเนาะจังค่อยบ่หลุดเพราะว่ายายนันไปไสยายนันบ่มีการให้หลุดเด้อค่ะให้แล้วให้เลยค่ะให้ใจไปเต็มๆนะคะไม่มีหลุดค่ะจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะยายนันเฮ็ดงานก่อนค่ะหวัดดีค่ะ
And on and on we'll go.